สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าเจ๊ต้อยสิพาพี่พาน้องมาแกงหน่อไม้ กินใส่กับฝนตกรินเนาะจ้ะได้ยินเสียงฝนบ่จ้ะพี่น้อง ฝนตกอาจจะบ่ได้ยินเสียงปานใดเด้อค่ะ เจ๊ต้อยต้มน้ำยานางแล้วเด้อค่ะ ต้มน้ำยานาง กำลังสิเดือดจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวพามาเบิ่งวัตถุดิบจ้ะพี่น้องจ๋าว่าใส่หยังเจ๊ต้อยสิแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้แบบนี้เด้อจ้ะต้มแล้วเรียบร้อยค่ะล้างแล้วเรียบร้อย ใส่เห็ดฟาง มีหน่อไม้ เห็ดฟางเจ๊ต้อยซื้อมาเมื่อคืนค่ะแช่ตู้เย็นไว้มันก็เลยเป็นสีนี่เด้อค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่ามันบ่เป็นหยังดอกค่ะกินได้อยู่จ้ะ ใบแมงลักใส่ใบแมงลักเด้อจ้ะแต่ว่าบ่ใส่ชะอมเด้อค่ะพี่น้องบ่มักค่ะเจ๊ต้อยบ่ค่อยมักชะอมปานใดเนี่ยค่ะอันนี้ตำข้าวเบื่อ ใส่อ่า ใส่พริกใส่หอมแดง แล้วก็ใส่ตะไคร้แล้วค่ะ เดี๋ยวเจ๊ต้อยจะเอาลงเลยเนาะค่ะแกงง่ายๆง่ายๆ เอาลงเลยจ้า เอาลงแล้วก็คนก่อนจ้ะคนให้ข้าวมันแตก เฮ็ดบ่ยากเลยค่ะ เจ๊ต้อยเฮ็ดสูตรง่ายๆค่ะ ใส่หน่อไม้ลงเลยค่ะ บ่เบิด หน่อไม้นี่ก็สุกแล้วค่ะ สุกแล้วบ่มีหยังเลยค่ะ รอเดือดนิดนึงนะจ๊ะรอเดือดนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวก็ใส่เห็ดฟางลง ใส่หอมแค่นั้นเองค่ะ เจ๊ต้อยสิใส่เห็ดเฟืองลงเลยเด้อค่ะ ใส่เบิดเลยเด้อ เห็ดเฟืองคันซื้อมาบ่ได้เฮ็ดกินเลยนี่สีมันจะออกเป็นแนวนี้แหละค่ะคันเฮาแช่ คันเฮาแช่เย็น อืม รอเดือดอีกรอบนึงค่ะปรุงรสเลย ง่ายๆเลยค่ะ เดือดแล้วจ้า เดือดปุดๆเลยค่ะ เดือดปุดๆแล้ว โอ้แต่แซ่บจ้ะ บ่มักใส่หลายอย่างเด้อค่ะบ่มักใส่บวบใส่อันอันนี้ แกงหน่อไม้มักมักใส่ซ้ำนี่ค่ะ เอานางเอกของงานลงจ้ะพี่น้องจ้ะ แกงหลายเติบก็ต้องใส่หลายเติบแกงหน่อไม้ต้องต้องให้ปลาแดก ถึงน้ำเด้อค่ะ ให้ได้กินปลาแดกสามทัพพีไปเลยค่ะ สามทัพพี อันนี้ ผงนัวเด้อจ้ะ ผงนัวแล้วแต่มักเด้อค่ะมักน้อยมักหลายใส่เลยเด้อค่ะ เจ๊ต้อยมักหลายเจ๊ต้อยก็ต้องใส่หลายค่ะ โต๊ะบ่ได้หั่นก็มีเด้อค่ะ สวยๆแต่ว่างามแฮง ได้แล้วค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวชิมรสก่อนนะคะ ชิมรสก่อนได้หรือยังแล้วก็ใส่หอม เอาคือนัวจ้ะ ปรุงเธอเดียวกับนัวแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะพอมันนัวก็ นี่จ้ะขั้นตอนสุดท้าย หวานลงค่ะ แต่ว่าเจ๊ต้อยก็อยากกินหอมผักขะแยงน้ำอยู่ใดนี่ มันสิเป็นจังไดบ่ใส่ทั้งหอมผักขะแยงแล้วก็ใส่ทั้งหอมผักอีตู่นี่มันสิเป็นจังไดบ่น้อนี่เนาะ ใส่แต่หอมอันนี้ไว้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาหอมผักขะแยงไปใส่ออมกบ เรียบร้อย น่ากินบ่จ้า อ่ะไปพี่น้องไปกินน้ำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะมาพบพ้อกับช่องเจ๊ต้อยพาเพลินนะจ๊ะเจ๊ต้อย พาพี่พาน้องมากินแกงหน่อไม้ที่ เจ๊ต้อยพาเฮ็ดบางหันค่ะแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเฟือง ยังควันตรวจตรวจอยู่เด้อพี่น้องเลย ยังควันอยู่ค่ะป๊าด กินได้บ่นี่ยังควันปันเนี่ย มีลูกโดดน้ำเด้อค่ะเจ๊ต้อยเพิ่งเอามาใส่ลืม ลืมลูกโดดเจ๊ต้อยก็เลยกำลังกำลังเอามาใส่ค่ะ มาจากพี่น้องจ๋ากินน้ำกันเลยค่ะได้แจ่ว แจ่วบองมากค่ะ มื้อนี้เจ๊ต้อยขออนุญาตเป็นข้าวสวยเด้อค่ะ เป็นข้าวสวยข้าวหอมมะลิฮ้อนๆบ่ได้นึ่งข้าวค่ะ ฝนตกเจ๊ต้อยเลยบ่ออกไปซื้อข้าวเหนียว ก็เลยขอกินเป็นข้าวสวยแทนเนาะค่ะพี่น้องจ๋า มาค่ะ ลงมือเลย อืม นัวปลาแดก กับ แจ่วบอง อืม อืม นอนแบบนี้เลยค่ะห่อนๆเป่าก่อน อืม ข้าวเจ้าก็แซ่บ กินกับหยังก็แซ่บค่ะคันหิว ขออนุญาตใส่มืออีกด้วยจ้ะ อืม อืม อืมจ้างมาใหม่มือแซ่บ ลูกโดดก่อนจักหน่อย อืม ใส่แต่ปลาแดกกับอันชูรสอีหลีได้อจ้ะมื้อนี้ สมว่าหน้าฝน ตกได้คู่มื้อ อืม อืม แซ่บจึ้งอยู่พี่น้องเอ้ย พอแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าอิ่มแล้วค่ะ อีกจะคำก่อนบ่าอิ่มกับอีกจะคำก่อนจ้ะ โอ้ย ทั้งห่อนทั้งเผ็ดกัดลูกโดดไปค่ะใส่ลูกโดดหลายอยู่ด้วยค่ะ เอาละจ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ เจ๊ต้อยกับสิขอลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้เนาะจ้ะไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้เจ๊ต้อยไปแล้วค่ะบัดดีจ้า